สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกมคาบาลออนไลน์นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาลงดัน 140 กันนะครับซึ่งเป็นดันที่มีชื่อว่า Unusual Lost Island Compass นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> วันนี้นะครับจะลงเป็นแบบง่ายนะครับเพราะว่าแบบง่ายก็คือจะเป็นแบบที่ลัดบอสแล้วก็จบเร็วนะครับส่วนแบบเต็มนะครับแบบยากหรือว่าแบบ full version เอากล่องครบทุกกล่องเนี่ยจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับสถานที่ซื้อดันนะครับก็จะอยู่ที่ตรงฝากขายนี้เลยนะครับไปที่ dungeon mission dungeon แล้วก็ เป็นดันที่มีชื่อว่านี่นะ Unusual Lost Island Compass นะครับก็กดค้นหานะครับดันนี้ไม่มี drop นะครับสามารถ craft ได้ที่เมืองพอร์ตลักนะครับโดยไอเทมที่ใช้ craft ก็จะใช้เป็นดัน125เรือเผื่อเพื่อนๆอยากจะ craft นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน เนี่ย Lost Island Compass แล้วก็กดค้นหานะครับราคาดันที่เป็น125เรือก็คือประมาณ 750,000 ณขณะนี้นะครับถ้าเราอยากไป craft ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธี craft ก่อนนะสำหรับคนที่ craft ไม่เป็นอยากจะ craft นะครับเราก็ซื้อดันไอ้นี่ไปนะครับแล้วก็ไป craft ที่เมืองพอร์ตลัก กด NPC craft ตัวนี้นะครับกดขอให้ช่วย craft นะครับ สำหรับ แต้มที่สามารถ craft ได้จะเป็นแต้ม0เลยนะครับนี่นะ99และต่ำกว่านะครับเราก็เลื่อนลงมา มันจะมีชื่อดันอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ Unusual Lost Island Compass นะครับค่าลงทะเบียนก็คือ 10M ก่อนที่เราจะลงทะเบียนได้นะครับใช้ดัน125เรือที่ผมพูดไปตะกี้แล้วก็รอ Stone of Dimension รอ Stone of Dimension เราก็ซื้อได้จาก ABC ตัวนี้แหละนะครับกดขอเปิดร้านเข้าไป Lost Stone Dimension จะอยู่ตรงนี้นะครับใช้ 10 เม็ด1ล้านนะครับ มานะครับไปลงกันเถอะสถานที่ลงนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยที่เดียวกันกับ125เรือนะครับ ก่อนที่จะลงเดี๋ยวเราไปดู item drop กันก่อน กดไปที่ item นะครับอาวุธจะเป็น Arcadium Mithril นะครับ armor ก็จะเป็น Arcadium Mithril เหมือนกัน ประดับเป็นสร้อยรีซีบวก4 Defensive Earring บวก6นะครับ ผ้าคลุมเป็น Arcadium แล้วก็ Mithril นะครับมอเตอร์ไซค์ก็จะมี3แบบ Blue RW แล้วก็ PW นะครับ แหวนมีแหวนคีบวก3นะครับทั้ง rate แล้วก็ทั้ง cri เลยนะครับแล้วก็แหวน rate บวก4ด้วย slot extender นะครับหินเจาะก็จะมีทั้งเจาะ high เจาะขาวนะครับ มี rune ด้วย rune จะเป็น rune accuracy แล้วก็ปฏิเสธ accuracy นะครับ แล้วก็อย่างอีกนิดหน่อยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับเข้าร่วม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบลัดบอสแบบง่ายอย่างที่บอกนะครับก็กดท้าไปเลยปึ๊บ เข้ามานะครับมันจะมี monster ตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาเราก็ตีมันซะนะครับ พอตี monster ตัวนี้เสร็จนะครับจะมีตัว quest โผล่มาตรงนี้นะครับเราก็เดิน quest spacebar ไปรัวๆเลยนะครับ แวะทางซ้ายนิดนึงนะครับจะมีก้อนหินสีดำแล้วก็ spacebar ไปรัวๆเลย แล้วก็จะมีบอสตัวแรกเกิดขึ้นมานะครับเราก็เคลียร์มันซะมันจะคล้ายๆกับ125เรือนะครับถ้าเพื่อนๆเคยลงนะ ความยากของดันนี้ก็ ไม่ถึงกับยากมากนะไม่ถึงกับยากมาก ก็พอลงได้ <laughs> พอลงได้ถ้าโซโล่นะครับถ้าเพื่อนๆเลเวลสัก190เนี่ยของพอประมาณนึงของพอประมาณนึงมีเลขแดงเลขฟ้าสัก 4-5 พันเนี่ยก็ลงได้สบายๆแล้วนะครับอาจจะไม่สบายหรอกผมก็พูดไป <laughs> ก็ลงได้นะก็ลงได้ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับอาจจะลำบากนิดนึง พอบอสตัวแรกตายนะครับเราก็ ตีกล่องตีกล่อง ตีกล่องนะครับ ตีกล่องเสร็จปุ๊บนะครับเราก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งผ่านมาเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับให้เราคลิกก้อนหินก้อนที่2ตรงนี้เลย ก้อนสีดำๆเหมือนเดิมเนี่ยนะ spacebar ไปนะครับแล้วก็ให้ตี monster ตัวสีเหลืองๆตัวนี้นะครับ พอตี monster ตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับเสร็จแล้วบอสตัวที่2จะเกิด เราก็จับมันต่อได้เลย พอบอสตัวที่2ตายนะครับเราก็ตีกล่อง ตีกล่อง หินที่ drop จากกล่องจากดันนี้นะครับจะมีแค่หินอัปเกรดนะจะไม่มีหิน Forge Core นะครับก็เป็นดันหนึ่งที่น่าฟาร์มนะเป็นดันหนึ่งที่น่าฟาร์มทีเดียวถ้าเพื่อนๆลงไหวนะครับลง 2-3 คนยังกำไรเลยนะแค่หินเนี่ยยังกำไรเลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตตัวหนึ่งที่มันจะลงท้ายด้วยคำว่า Archider นี่ตัวนี้นะครับตัวอื่นมันจะเป็นอะไรนะเนี่ย Archu เนี่ย <laughs> ตัวนี้จะเป็น Archider ตัวเดียวนะ <laughs> เราก็ตีตัวนี้นะ หรือว่าเพื่อนๆจะตีไปหมดเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ตีไปหมดเลยก็ได้ พอไอ้เจ้า Archider นี่นะ Awaken Archider ตัวนี้ตายนะมันก็จะมีบอสตัวหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับ นะเห็นไหมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะแปลงแบตนะครับ เราก็ตีไปนะครับ พอบอสตัวนี้ตายนะครับเราก็ตีกล่อง ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่เลือก quest นะครับว่าเราจะไปแบบง่ายหรือแบบยากนะครับในที่นี้ก็คือคลิปนี้ผมจะทำไปแบบง่ายหรือว่าแบบลัดบอสเนาะ ปึ๊บนะครับแล้วก็ตีกล่องเสร็จคุยกับ NPC ที่เพิ่ง เกิดขึ้นมาโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ spacebar ไปรัวๆนะครับอันสุดท้ายที่ spacebar ไปไม่ได้ก็คือมันจะให้เราเลือกระหว่างง่ายกับยากถ้าง่ายก็คือให้เลือกบนถ้ายากให้เลือกล่างนะครับคลิปนี้ผมจะทำให้เลือกง่ายก็คือจะเลือกอันบนไปปุ๊บแล้วก็กดคลิกที่หนึ่ง spacebar ไปนะครับ ไปทีนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็คือให้เรา ตีเคลียร์ monster ที่เป็นพวก pirate นะที่เป็นพวกโจรสลัดเนี่ยนะพวกนี้นะครับ นี่พอตีเสร็จนะครับปกติมันจะมีตัว key อยู่ตัวนึงนะครับถ้าเราตีถูกตัวเนี่ยมันจะมีตัวกัปตันเกิดอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวกัปตันเกิดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ไม่มีตัว key นะครับเราก็ไล่ตีไอ้พวก pirate ไปให้หมดเลย ยังไม่เกิดนะ เนี่ยมันจะเกิดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ยังไม่ถูกตัวนะครับ <laughs> น่าจะได้ตีหมดนี่แหละ เห็นไหมถ้าเราตีถูกตัวนะเห็นไหมมันเกิดลางๆเมื่อกี้นะครับเนี่ยก็จะมีตัวไอ้เจ้า Cursed Pirate กัปตันขึ้นนะครับเกิดขึ้นเราก็ตีตัวนี้นะครับพอตีตัวนี้เสร็จนะครับให้เราทำการตี monster 3สีนะครับตรงนี้จะต้องระวังให้ดีมันจะมี monster อยู่3สีถ้าเราลงเป็นปาร์ตี้ ให้ทำการลากตัวแดงนะครับให้ทำการลากตัวสีแดงนี่นะออกไปไกลๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราตีตัวสีแดงตายนะครับ quest จะไปต่อไม่ได้ ต้องทำการรอมันเกิดใหม่ซึ่งไอ้เจ้าตัวสีแดงเนี่ยกว่าจะเกิดนี่นานนะนานพอสมควรเลยนะครับและอีก2ตัวนะครับตรงนี้มันมี วิธีการคือว่า ตัวสีน้ำเงินจะต้องตายก่อนสีเหลืองนะครับตัวสีน้ำเงินจะต้องตายก่อนสีเหลืองพอตัวตีตัวสีน้ำเงินตายเสร็จปุ๊บให้ตีตัวสีเหลืองตายตามแต่ว่าตัวสีแดงห้ามตายอันนี้คือวิธีการนะครับเพราะฉะนั้นให้ทำการลากไอ้ตัวสีแดงออกไปถ้าเพื่อนๆลงเป็นปาร์ตี้นะแต่ในที่นี้คือผมลงคนเดียวนะครับผมก็จะแปลงแบตซองของเบรดเนี่ย ตีแต่ว่าแบต2ผมเนี่ยคือมันตีไม่โดนไอ้เจ้าตัวสีแดงอยู่แล้วไงถ้าไม่ไอ้เจ้าพวกหยวนเนี่ยไปตีโดนนะ ถ้าไอ้หยวนไม่ตีตายก่อนนะ <laughs> แต่ว่าไอ้หยวนตีไม่โดนนะก็ไม่เป็นไรนะ โดยส่วนตัวผมก็จะแปลงแบต2นะครับตีไอ้ตัวสีน้ำเงินไปสักพักนึง ตีปิ่มๆไว้ก่อน แล้วก็มาตีตัวสีเหลืองนะครับ quest ตรงนี้ก็คือต้องตีตัวสีน้ำเงินตายก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวสีเหลืองนะครับ ไปสัก ประมาณนึงก็ได้นะครับ สีน้ำเงินตายปุ๊บนะครับจะขึ้น hurry up แล้วก็ตีตัวสีเหลืองให้ตายนะครับตรงนี้ quest ก็จะเสร็จสิ้นก็จะมีกล่องเกิดขึ้นมานะครับกล่องนี้จะเป็นกล่องดอกหินนะครับโดยเฉพาะดอกเจ้าหินแดงกับหินขาวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตีกล่องเสร็จปุ๊บเราก็มาคุย NPC Space Bar ไปนะครับกดอันบน แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง Space Bar ไปนะครับ แล้วก็ห้องต่อไปจะเปิดขึ้น ตรงนี้เราก็ เรียกบอสนะครับ บอสตัวนี้จะมี มันจะเรียกลูกออกมาแล้วก็ทำให้เราอ่ะตีมันไม่เข้าก็คือเราต้องเคลียร์ลูกมันก่อนเราถึงจะตีมันเข้านะครับ ในส่วนตัวผมก็จะแปลงแบต3เพราะว่าแบต3เนี่ยมันจะตีกระจายโดนลูกเนาะ เนี่ยเห็นไหมพอลูกมันตายเสร็จปุ๊บนะครับ มันถึงจะตีตัวบอสเข้านะครับตัวนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันกำลังจะตายเลย
ซักไหม
พอบอสตัวนี้ตายนะครับก็จะมีกล่องเกิดขึ้นมานะครับเราก็ทำการตีกล่องเก็บ item quest นะครับตรงนี้ถ้าเราทำการคุย quest นะครับก็คือคุยกับกองไฟตรงนี้เราจะได้ไม้ติดไฟมาไอ้ไม้ติดไฟตรงนี้เราจะเอาไปเปิดกล่องฟรีนะครับกล่องฟรีเราก็คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกล่องฟรีก่อนนะครับ กล่องฟรีให้เราย้อนกลับไปทางเดิมนะครับท่านเพื่อนสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นกล่องสีเขียวกล่องนึงตรงทางเดินมานะครับแล้วก็มีอะไรกั้นๆอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยบอกว่า ไปหาคบเพลิงมาไปจูดไฟไปจูดไอ้ที่ไปจูด <laughs> ไปเผาไอ้เนี่ย ไปเผาไอ้ที่กั้นอยู่เนี่ยออกก่อนเนี่ย แล้วก็ไอ้ไฟก็จะหายไปเราก็ตีกล่องฟรีนะครับ ได้หินเพิ่มมาเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ กลับไปทางเดิม กลับมาถึงตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการตีไอ้เจ้า monster 2ตัวนะครับที่ มันจะลงท้ายด้วยคำว่า Riot กับ Arcuder เป็น monster ตัวเดียวกันกับ ดัน125เรือนะครับก็คือวิธีการก็คือเหมือนกันเลยนะคือให้ทำการตี2ตัวนี้ตายให้ไล่เลี่ยกันนะครับส่วนตัวผมก็คือผมจะตีตัวนี้ให้มันเหลือปริ่มๆไว้ก่อนแล้วก็จะไปตีตัว Arcuder ให้ตายแล้วค่อยวิ่งกลับมาตีตัวไอ้เจ้า Riot ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะวิ่งมาตีไอ้ Arcuder นะครับเนี่ยเลย Awaken Arcuder ตรงนี้นะ ก็จะตีให้มันตายเลยนะครับ พอ Arcuder ตายให้เรารีบนะรีบตรงนี้ถ้าเราช้าเนี่ยก็คือ Arcuder เกิดมาอีกรอบอ่ะ quest ตัวนี้จะไม่เสร็จนะครับ พอตายแล้วเรียกกันเสร็จปุ๊บจะมี NPC ตัวนึงโผล่ขึ้นมาตรงนี้เราก็ คุย NPC ตัวนี้นะครับ space bar ไป แล้วก็ วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับตรงนี้จะเป็น บอสตรงนี้เราอยากได้กี่กล่องเราก็ตีบอส จะว่ายังไงดีก็คือถ้าเรา อยากได้กล่องหนึ่งเราตีบอสแล้วเราประตูตรงนี้จะเปิดนะครับเราก็ไปตีกล่องได้เลยถ้าเราอยากได้กล่องเพิ่ม2กล่องนะครับให้เราตีเสาตัวนี้เราจะเรียกว่าบอสล่างบอส2เสาบอส3เสาบอส4เสาณตอนนี้นะครับก็คือถ้าเราตี2เสาจะได้2กล่องตี3เสาจะได้3กล่องตี4เสาจะได้4กล่องตี5เสาจะได้5กล่องนะครับโดยส่วนตัวถ้าผมลงคนเดียวผมจะเอาแค่2เสา2เสาก็คือตอนนี้มันเป็นเสาหนึ่งแล้วเราก็ตีเสาตัวนี้เพิ่มอีกเสาหนึ่งพอเราตีเสาตัวนี้เพิ่มอีกเสาหนึ่งนะครับกล่องตัวนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกกล่องนึง ดูนะ มันจะมีเพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งถ้าเราอยากได้3เสาเราก็ตีเสาอีกเสาหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้ายิ่งหลายเสานะยิ่ง3เสา4เสาเนี่ยก็คือมันจะลงลำบากนะครับ ส่วนตัวถ้าลงคนเดียวผมจะเอาแค่2เสาแค่นี้แหละนะครับ ถ้าลงปาร์ตี้ 2-3 คนก็จะเอา3เสานะ แต่ถ้ามาสักแบบ 4-5 คนเนี่ยก็อาจจะเอา4เสา <laughs> แต่บอกเลยนะว่าถ้า4เสาเนี่ยหลับยกตี้ <laughs> ถ้าของไม่ดีหลับยกตี้นะครับ ก็คือถ้า เราลงเป็นตี้แต่ว่าของกลางๆกันของไม่ได้ดีมากอะไรนะครับเราก็เอาสัก3เสาก็พอแล้ว อันนี้แนะนำนะ <laughs> แต่ถ้าเพื่อนๆเอา4เสาไว้ก็จัดได้เลยนะครับส่วน5เสา บอสนี่หัวส้มมาเลย <laughs> 5เสานี่บอสหัวส้มมาเลยนะครับ พอบอสตายนะครับเราก็คุยกับ NPC นะครับตรงนี้นะจะมี NPC โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ space bar ไป กดรับ item quest นะครับแล้วก็ไปตีกล่อง 2 กล่องนี้แหละ ปึ๊บนะครับ พอตีกล่องเสร็จปุ๊บนะครับเราก็วิ่งไปหาบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โดยปกติถ้าเป็นอีกแบบนึงนะครับเราจะต้องขึ้นเรือไปตีบอสตัวนี้ก่อนนะครับแต่ว่า อันนี้ผมเดินแบบง่ายนะครับแบบลัดบอสมาก็เลยเราก็เลยสามารถไปหาบอสตัวสุดท้ายได้เลยนะครับ ก่อนจะถึงบอสตัวสุดท้ายก็จะมี monster ชุดหนึ่งอยู่ในถ้ำตรงนี้นะครับเราก็ทำการตีมันซานะครับ ตีตัวนี้เสร็จนะครับเราก็ตีตัว golem ตัว golem จะเป็น monster กัน cri จากตัวละครนะจากผู้เล่นเราเนี่ยประมาณน่าจะ 100% นะเพราะว่าผมไม่เคยตีมันติด cri เลยนะครับแต่ว่าหยวนเนี่ยหยวนตีติด cri นะแล้วก็ไอ้ผู้ช่วยเราเนี่ยทหารรับจ้างเราเนี่ยตีติด cri นะแต่ตัวเราเนี่ยตีไม่ติดนะครับ พอไอ้เจ้าโกเลมตายไปนะครับ มันก็จะมีกล่องนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องหินเหมือนกันนะครับ จะ drop เฉพาะหินแดงกับหินขาวนะ สุ่มนะครับ แล้วก็ถัดจากตัวนี้ไปก็จะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ บอสตัวท้าย เราให้เรากดตรงนี้นะครับ กดเรียกเสาตรงนี้ เพื่อที่จะให้เรียกบอสให้เกิดขึ้นมานะครับ ก็สอยมันได้เลย บอสตัวท้ายนะครับจะมีเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเป็นท่าไม่ตายนะ ก็คือว่าถ้ามัน ขึ้นคำว่า warning มันจะขึ้นคำว่า warning มันจะมีท่าปล่อยคลื่นพลัง ก็คือดอกเดียวนี้แบบหลับเลยนะ <laughs> ดอกเดียวนี้หลับเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่มันขึ้นคำว่า warning นะ ให้เพื่อนๆทำการ buff ป้องกันตัวเองซะ อย่างเช่น Blader ก็จะ buff Mist นะครับ อาชีพอื่นๆที่มี buff ป้องกันตัวเองก็ buff ป้องกันตัวเอง หรือถ้าอาชีพไหนไม่มี buff ป้องกันตัวเองให้ทำง่าย เวลามันขึ้น warning ให้เราวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีขึ้นไปปุ๊บ ให้มันใช้ท่าเสร็จก่อนแล้วค่อยวิ่งลงมานะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะ ขึ้น warning นะครับ ผมก็จะ buff Mist ปึ๊บนะครับเรียบร้อย พอบอสตัวท้ายตายนะครับ เราก็ตีกล่อง ตีกล่องแล้วก็คุยกับวาร์ปก็จบนะครับ ปึ๊บ แค่นี้ เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปดัน 140 แบบลัดบอสนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย